ออกได้บ่ ผู้สาวดิ้งหอบหอบสามหอบ
หนูไม่ได้หยิบบันไดอันนึงมาให้อะ บันไดเล็กอ่ะ
ใช่ไหม
มาถ่ายแล้ว
ได้กลิ่น ใช้ไฟฉาย
ตัวเดิมเหรอ
ฮะ
มันขี่ได้
พี่จำอะไรสดนะ
เดินมาหาแล้วไม่ต้องใช้ไม้แล้วกันเดินเข้ามา มันจะได้ไม่ระแวง มามา อุ้มแมวไปเลยก็ได้เดี๋ยวของที่เก็บไว้ให้ ช่วยเรียบร้อยช่วยแมวให้เรียบร้อย แมวใครครับเนี่ยป้ารู้ไหมครับ
คือไหนลองชี้ดูเนี่ยมันตกลักษณะไง
ลักษณะกำแพงมันสูง3 เมตรนะครับ
อืม
น่าจะกระโดดลงมาเพราะว่าได้กลิ่นกัน
อ๋อ
ได้กลิ่นซากตัวที่ตายครับ
ตั้งแต่นี้มา
ก็คือโดดลงมาปุ๊บแล้วก็ขึ้นไม่ได้ครับ
พอโดดลงมาแล้วขึ้นกำแพงไม่ได้ไม่มีที่ออกเนาะ
ไม่มีที่ออกครับ
แล้วก็เข้าไปอยู่ด้านใน
ใช่ครับ
มันหิวแน่เลย
แมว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 
ดีนะมันไม่กัด มันหิวแน่ๆเลย
อืม
ไม่กลัวน้ำเหรอ
แมวไม่ชอบอยู่แล้วแต่นี่ให้มันกินไง เพราะว่า3 วันไม่ได้กิน
แล้วฟังฮะเรื่องแมวเป็นไงถึงได้แจ้ง
ก็หนูนอนอยู่ในบ้านแล้วเนี้ยเสียงแมวหนูนอนแล้วได้ยินเสียงแมวตอนคืนอ่ะ ทุกคืนเลย3 คืนอ่ะก็สงสารมันแหละแล้วหนูก็นอนไม่ได้ด้วยแหละ
3 คืนแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่ติดมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วเราทำไง
ก็เลยบอกมูลนิธิค่ะน้องแฟ้มว่าจะทำไงสงสารแมวก็สงสารอยู่แต่เราก็ไม่กล้าเนาะไม่ใช่บ้านเรา
เป็นแมวของใครรู้ไหม
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเนาะ ของเรามีไหมของเรามีไหม
ไม่มีไม่มีสัตว์เลี้ยง
อ๋อแต่เราสงสารก็เลยพา
ใช่สงสารค่ะกลัวแบบตายอะก็คิดอยู่เหมือนเราเนาะ
มีตายอยู่ใช่ไหมเขา
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะไม่เคยเห็น
เมื่อกี้มีตายอยู่เนาะอืม
อ๋อมีตายมีตาย
นี่ได้ยินเสียงมา3 วันแล้วก็เลยแจ้งมาเนาะ
ใช่ค่ะก็ร้องตลอดก็แบบเดี๋ยวก็เหมือนหมดแรงก็เงียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแบบว่า
อืม
พอมีแรงก็ร้องขึ้นมาอีกอะแล้วเราก็ช่วยอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คงจะหิวน้ำหิวข้าวเหมือนคนเราปกติอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วทำไมเขา
มันก็เลยแจ้งทางน้องไป
ออกไม่ได้เหรอเผื่อเขาลง
ออกไม่ได้มันสูงค่ะหนูไปดูแล้วมันสูง
อ๋อมันสูงเนาะ
ค่ะ